สวัสดีค่ะคุณผู้ชม พบกันอีกครั้งในรายการเกร็ดอังกฤษค่ะ รายการนี้นะคะจะได้รับมอบหมายให้มาเป็นผู้พูดคุยว่าด้วยเรื่องของคำศัพท์ และประโยคภาษาอังกฤษต่างๆ ที่เราจะนำไปใช้ในการบอกเล่าเกี่ยวกับเมืองไทยของเราค่ะ แต่ไม่ใช่แค่นั้นนะคะ เรายังสามารถนำรูปประโยคและคำศัพท์ต่างๆ ไปประยุกต์ใช้ในสถานการณ์อื่น ๆ ได้อีกด้วยค่ะ คุณผู้ชมคะวันนี้นะคะจิวอยากจะขอพูดถึงสถานที่ท่องเที่ยวแห่งหนึ่งของไทยที่บ่งบอกได้ถึงชีวิตไทยริมฝั่งแม่น้ำได้เป็นอย่างดีค่ะ ที่นั่นนะคะก็คือตลาดน้ำค่ะ เราเรียกตลาดน้ำเป็นภาษาอังกฤษว่า floating market floating market คำว่า floating floating หมายถึงที่ลอยน้ำนะคะ ส่วนคำว่า market market ก็คือตลาดนั่นเองค่ะ และที่ตลาดน้ำนี้นะคะก็มีสิ่งที่น่าตื่นตาตื่นใจที่ชาวต่างประเทศจะได้เห็นนั่นก็คือเรือแจวค่ะ เราเรียกเรือแจวว่า rowing boat rowing boat คำว่า rowing rowing มาจากคำว่า row row หมายถึงแจวค่ะ boat boat ก็คือเรือค่ะ หรือเราจะเรียกเรือแจวนี้ได้อีกอย่างหนึ่งนะคะว่า paddling boat paddling boat คำว่า paddling paddling มาจากคำว่า paddle paddle แปลว่าพายนั่นเองค่ะจำไว้ใช้ได้ทั้งสองคำนี้เลยนะคะ ชาวต่างประเทศที่ยังไม่เคยเห็นตลาดน้ำของไทยเราก็คงยังนึกภาพไม่ออกนะคะ เราอาจจะบรรยายภาพที่ตลาดน้ำของไทยเราให้ชาวต่างประเทศฟังว่า Many small wooden boats were laden with fruits, flowers, vegetables, and other products to sell to visitors. Many small wooden boats were laden with fruits, flowers, vegetables, and other products to sell to visitors. ประโยคนี้นะคะแปลว่าเรือแจวลำเล็กๆ มากมายนะคะ บรรทุกผลไม้ ดอกไม้ พืชผัก และผลิตผลอื่นๆ เพื่อนำมาขายให้ชาวต่างประเทศค่ะ ประโยคยาวนะคะ แต่ว่าไม่ยากเลยค่ะคำว่า wooden boat wooden boat ก็คือเรือที่ทำด้วยไม้ค่ะ ถัดไปนะคะก็คือคำสามคำนี้ค่ะ were laden with were laden with แปลว่าถูกบรรทุกด้วย ข้ามไปที่คำว่า vegetables vegetables แปลว่าผักต่างๆ ค่ะ ถัดไปนะคะก็คือคำว่า products products ก็คือผลิตผลต่างๆ ค่ะ และคำสุดท้ายนะคะ visitors Visitors ก็แปลว่าผู้มาเยี่ยมเยือนหรือว่านักท่องเที่ยวนั่นเองค่ะ ไม่ยากเลยค่ะ ฟังประโยคนี้อีกครั้งหนึ่งนะคะ Many small wooden boats were laden with fruits, flowers, vegetables, and other products for sale to visitors. Many small wooden boats were laden with fruits, flowers, vegetables, and other products for sale to visitors. แปลว่า เรือแจวลำเล็กๆ มากมายบรรทุกผลไม้ดอกไม้พืชผักและผลิตผลอื่น ๆ เพื่อให้ชาวต่างประเทศค่ะ ผลิตผลต่างๆ เหล่านั้นนะคะ ล้วนมาจากสวนในชุมชนริมคลองนั่นเองค่ะ เราอาจจะบอกชาวต่างประเทศเพิ่มเติมอีกว่า A lot of fresh stuff comes from nearby orchards and riverside communities. A lot of fresh stuff comes from nearby orchards and riverside communities. ประโยคนี้นะคะมีความหมายว่าสิ่งของสดมากมายนั้นนะคะมาจากสวนและชุมชนริมน้ำในย่านใกล้เคียงนั่นเองค่ะ เรามาดูคำศัพท์ในประโยคนี้กันนะคะคำว่า a lot of a lot of หมายถึงจำนวนมากมายค่ะ ถัดไปอีกสองคำนะคะก็คือ fresh stuffs fresh stuffs หมายถึงสิ่งของที่สดค่ะคำว่า fresh fresh แปลว่าสดค่ะ และ stuff stuff ก็คือสิ่งของวัตถุค่ะ ต่อไปอีกคำหนึ่งนะคะก็คือคำว่า nearby nearby แปลว่าบริเวณใกล้เคียงค่ะ ต่อไปนะคะที่คำว่า orchards orchards แปลว่าสวนผลไม้ค่ะ และสองคำสุดท้ายนะคะก็คือ riverside communities riverside communities ก็คือชุมชนริมน้ำค่ะคำว่า riverside นะคะแปลว่าที่อยู่ริมน้ำและ communities ก็คือชุมชนต่างๆค่ะ อีกสิ่งหนึ่งที่ชาวต่างประเทศจะได้เห็นที่ตลาดน้ำก็คือ เรือหางยาวค่ะ เราเรียกเรือหางยาวเป็นภาษาอังกฤษว่า long-tailed boat pushed by engine. Long-tailed boat pushed by engine ชื่อยาวสักหน่อยนะคะคำว่า long-tailed long-tailed หมายถึงที่มีหางยาวค่ะ long แปลว่ายาว และ tailed หมายถึงที่มีหางค่ะ ถัดไปอีกเป็นคำว่า pushed pushed ก็คือขับเคลื่อนไปค่ะ จะไปยังไงนั้นนะคะ คงไม่ได้ใช้พายแน่นอนค่ะ ก็คือต้องไปด้วย engine engine ซึ่งก็คือเครื่องยนต์นั่นเองค่ะ คุณผู้ชมคะจบไปอีกแล้วนะคะ เรื่องของตลาดน้ำไทย พร้อมกับเกร็ดภาษาอังกฤษที่น่าสนใจสำหรับให้คุณผู้ชมจดจำไว้ใช้ในยามจำเป็นค่ะ และตอนนี้นะคะจะต้องลาไปก่อนค่ะ แล้วพบกันได้ใหม่นะคะ ในเกร็ดอังกฤษครั้งต่อไปค่ะ See you again. Take care. สวัสดีค่ะ